ปังและฮอตไม่เลิกเลยค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่าตอนนี้ยอดขายถล่มทลายและตลาดใหญ่มากสำหรับตลาดกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกระดูกเข่าข้อนะคะต้องบอกว่าณวันนี้สต็อกของบริษัทเราหมดแล้วเพราะเพจนี้ <laughs> เพจอะไรคะพี่เนม
<laughs> เพจ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับพี่อ้อน
นะตอนนี้เราอยู่กับเนมนะคะซึ่งเป็นเพจนะคะขายของแท้ขายของจริงนะคะและด้านหลังของเรานะคะนี่คือ่
นี
มีคนจองยอดหมดแล้ว
ใช่ครับ
นี่ค่ะเต็มเลยนะนี่เต็มเลยนะคะซึ่ง2ตัวนี้แหละพระเอกนางเอก
ใช่ครับผม
ขายดีมากๆนะตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ของหมดเกลี้ยงแล้วนะคะมาจากเพจนี้เลย
ใช่ครับ
ยืนยันนะด้วยหลักฐานเลยนะคะว่าใช้แล้วทุกคนกลับมาซื้อซ้ำ
ใช่ครับพี่อ้อน
เห็นผลจริง
ถูกต้อง
เนาะ
แล้วก็ของจริงรับจากบริษัทเลย
ใช่นะคะ
แล้วก็ยืนอยู่ข้างๆพี่อ้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ
ใช่ค่ะ ใช
คนไหน่ที่มีอาการนะครับที่กลัวนะครับว่าเฮ้ยจะโดนของปลอมหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับมายืนยันนะครับให้เห็นเลยว่า
หรือว่าเห็นผลจริงหรือเปล่าตอนนี้กล้าท้าพิสูจน์นะจากเป็นพันๆเคสเลยนะคะแล้วเราขายมาเนี่ยจะเข้าปีที่2แล้ว
อ่า ใช่ครับพี่อ้อน
นะคะเพราะนั้นนะคะใครที่อยากจะท้าพิสูจน์เลยว่ามันดีจริงหรือเปล่ายืนยันตรงนี้อีกครั้งนะคะว่าเป็นสินค้าที่เป็นยอดธรรมชาติมีการกลับมาซื้อซ้ำหลายเคสมากและนี่คือของแท้ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพสั่งจากเพจนี้เท่านั้นใครที่อยากจะทดลองนะคะสั่งมาได้รัวๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม ใช่
ของยังมีอยู่ก่อนจะหมด
ใช่ครับผม
<laughs> สำหรับล็อตนี้ค่ะ
ครับเจอกันครับ
ค่ะ